ก็ สู้ๆนะก็เต็มที่ในแบบที่ตัวเองไหวอย่าฝืนกันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตบมือเพื่อเริ่มภาพ สวัสดีครับ ตอนนี้พบกับ Tutor Creator ตอนนี้ครับเราอยู่กับซีรีส์ที่ผมคิดชื่อรายการออกแล้ว นั่นก็คือติดได้ไง คือคือตอนนี้นะครับคอนเทนต์ของเราเนี่ยจะมีตอนที่สองครับ เพราะว่าหลังจากที่มีผู้ชมมาคอมเมนต์ครับว่าเจ๋งแต่ไม่มีผู้ชม แต่ไม่มีผู้ชมมาเรียกร้องขอตอนต่อไปสักที ผมจึงทำตอนต่อไปเองเลย อยู่กับเพื่อนของผมครับ ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับว่าคุณเป็นใคร
ผมวายโยครับ
โอ้ยวายโยนะครับ วายโย อ่า เดี๋ยวเราจะเรียกว่าวายโย วายโยแล้วกันวายโยเนี่ย ติดอะไรครับ เอาสาระครับ เอาสาระก่อน
เอาสาสาระสาระ
สาระครับติดอะไร
เป็น บัญชีสาขาบริหารของจุฬา
โอ้ ครับ คือคณะบัญชีสาขาบริหารของจุฬาครับผม โอเค อ่า ไม่มีสคริปต์ด้วย <laughs> คิดไม่ออก วายโย วายโย ทำไมถึงอยากเข้าคณะนี้สาขานี้
เรื่องของผม
โอ้ย โอ้ย
คุณเล่นคุณเล่นคุณเล่น <laughs> ดีเดียวดี ก็แค่มีความสนใจเฉยก็ไม่มีอะไรมาก
ที่ที่เลือกสาขานี้เนี่ยที่ชอบเนี่ย ก็คือเหตุผลคือความสนใจใช่ไหมครับ สนใจเพราะอะไร
ใช่ก็แค่นั้นแหละ
ทำไมถึงสนใจครับ ทำไมไม่ไปคณะอื่น
มัน อ๋อมันเริ่มสนใจเพราะไอ้หนังสือพ่อรวยสอนลูกของโรเบิร์ตอะโรเบิร์ตคิโยซากิอะรู้จักปะ
อ่า ตรงนี้ขยายความหน่อยครับ เพราะว่าจะเอาไปเอาไปเข้าในคลิปครับ
ฮะขยายความเหรอ
อ่า
เป็นหนังสือโรเบิร์ตถ้าเป็นเล่มแรกนะมั้ง ที่ชื่อพ่อรวยสอนลูกแบบปกติอะ Rich Dad Poor Dad อะแบบ
คือผมเห็นจมูกคุณไม่ได้ใช่ไหม
แรงบันดาลใจมันก็เริ่มมา
ผมเห็นจมูกคุณได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ปากผมเห็นปากคุณได้ไหม
ได้ ได้ได้
คุณนอนอยู่อีกแล้วเหรอ
ทำไม นอนใช่
คือคุณมีความสนใจใน Rich Dad Poor Dad ก็คือหนังสือที่สอนของเรื่องของการเงินใช่ไหมครับ แล้วทำไมอ่านหนังสือการเงินต้องมาเนี่ยครับ
เดี๋ยว
ไม่เข้าใจ
เอาเอา เออ
ถามไงคนฟังให้นึกว่าว่าคนฟังเนี่ยเขาไม่รู้ เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงมา
จะอธิบายไงเออก็นั่นแหละพออ่านหนังสือโรเบิร์ตว่าแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจก็แบบมามาอะไรอย่างนี้ไงว่าแบบมันมีเรื่องการเงินแล้วแบบ มันมีเทคนิคการทำธุรกิจด้วยเพียงแต่ว่ามัน อยู่ในเล่มอื่นนะถ้าจำไม่ผิดน่าอยู่ในเล่มอื่น ซื้อ Rich Dad Poor Dad มาแล้วสักพักก็ ซื้ออีกเล่มมาด้วยแต่จำชื่อไม่ได้ เครียดไปเปิดหา
แล้ว แล้วทำไมถึงพอซื้อหนังสือเล่มนี้ถึงชอบ เพราะว่าอยากมี passive income ใช่ไหมครับ
ก็ส่วนใช่
ความฝันนี่คือมีอิสรภาพทางการเงินใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ก็อ่านอ่านอ่านด้วยกันเนี่ยแหละครับ
แบบ
<laughs> คือผมรู้อยู่แล้วว่าหนังสือเป็นยังไง โอเคนะครับผม อันนี้นะครับก็มีวายโย แล้ววายโยเตรียมตัวอย่างไรครับ เอาตั้งแต่ม สี่ เลยครับ ม สี่ เตรียมตัวยังไงครับ
มสี่ใช่ไม่เตรียม
ม สี่ ไม่เตรียม
อืม
ตั้งใจเรียนในห้องไหมครับ
ตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้าง
มห้าครับ
ความตั้งใจลดลงจากเดิมฮะ
เริ่มชิลคิดว่าตัวเองแบบว่าโตขึ้นในในในรั้วของมัธยมปลายว่างั้น
เปล่าครับผมเบื่อฟิสิกส์เคมีชีวะ
เขาเบื่อฟิสิกส์เคมีชีวะ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เลือกมาคณะบัญชีใช่ไหมครับ
อืม มันมันเบื่อแล้วมันไม่สนใจเราไม่รู้ว่ามันจะไปทำไป
พูดง่ายๆก็คือ
ทำอะไรด้วย
วาโยเนี่ย เรียนเรียนสายวิทย์คณิตกับผมห้องเดียวกันเนี่ยแหละ คือเขาเป็นเพื่อนผมแหละถูกต้องเขาเป็นเพื่อนกับผมแหละ เขาเลยเป็นตอนที่สองได้โอเค คือวาโยเรียนวิทย์คณิตมสี่สนใจบ้าง แต่พอมห้าเบื่อการเรียนในห้องเรียน เพราะรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะดาราศาสตร์เนี่ยไม่ใช่ทางของตนเอง
อืมก็คือแบบมันมันแค่เรียนได้
แต่แต่ชอบคณิต ให้เรียนได้แต่ไม่ชอบไม่หลงไหล
อืมอืม
แต่ชอบคณิต
มัน อืมมัน รู้สึกโอเคมากกว่า
คือพูดง่ายๆก็คือโอเคคณิตก็เลยกลายว่าเอองั้นมาทางคณะที่ไม่ใช้วิทยาศาสตร์ ก็เลยสนใจทางบัญชี แล้วก็สนใจที่จะทำธุรกิจ
ใช่
อยากมีอิสรภาพทางการเงินและ passive income พอมหกซึ่งเป็นช่วงที่ทุกคนเริ่มเตรียมตัว ทุกคนเริ่มมีหนทางในชีวิต คุณเตรียมตัวอย่างไร เพราะว่าช่วงมหกเนี่ยปีของเรามีวิกฤตการณ์ของโควิด
ก็
สิบเก้า ซึ่งทำให้ต้องออนไลน์ ต้องมีการเรียน เอ บี คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ฮะ การเรียนแบบแบ่งแบ่งฝั่งเหรอ เอ บี อะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือผมจะถามคุณว่าคุณเตรียมตัวอย่างไร
คุณรู้สึกแบบนั้นใช่ไหม
แล้วโควิดเนี่ยมันรู้สึกอย่างไร
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับ เอ บี ผมยกตัวอย่างเฉยๆ
ก็ ตอนนั้นสิ่งแบบผมเน้นนิดนึงคือแบบไอ้แกะเชื่อมโยงอะเพราะว่า แกะเชื่อมโยงมันมันไม่สอนในห้องเรียนไงแล้วก็ไม่อันนี้ก็ปกติอะนะ
โอเคอังั้นขออัพขึ้นนี้ขอแบบใส่
มันก็
energy
มันก็พยายามตอนนั้นอะคือพยายามเน้นทำแกะเชื่อมโยงให้มันได้ดีๆหน่อยเพราะแบบคิดว่าถ้าได้แกะเชื่อมโยงร้อยห้าสิบมัน ค่อนข้างเนี่ยเฮ้ยคะแนนมีคะแนนแกดที่ดีแล้วอีกส่วนหนึงคือพอแกดมันใช้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะมาก
โอเค งั้นเดี๋ยวช่วงมหกเราเตรียมตัวคือเราได้อ่านอะไรบ้าง ได้เตรียมตัวอะไรบ้าง
ๆก็มีมีอ่านแกะเชื่อมโยงแล้วก็อังกฤษก็แบบเน้น reading เน้นทาง reading หน่อยส่วนคณิตก็แบบซึ่งจากข้อสอบเก่าทำไมไม่รู้เพราะมันออกแนวสสวท
โอเค เฮ้ยคน อ่ะแล้วแผ่นหนึ่งอ่านอะไรไหมครับแผ่นหนึ่ง
เออ ฮะ
แผ่นหนึ่งคุณใช้ไหมคุณใช้อะไรบ้างผมผมไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆโอเคโอเคคุณใช้แผ่นหนึ่งด้วยอ่ะแล้วคุณได้ใช้สามัญไหมหรือยังไงอันนี้ผมไม่รู้จริงๆเอาเหรออ้าวแล้วคุณสอบทำไมอ่ะ
ก็ อุ้ย แพทหนึ่งหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ไม่ไม่ ใช่ เอ้าเผื่อแค่เผื่อเผื่อไว้เฉย
อ๋อคือคุณไม่ใช้
ตอนแรกตอนแรกไม่ได้คิดเรื่องมหาลัยไงตอนแรกขอแค่คณะพอมหาลัยก็ช่างมัน
คุณไม่ได้ล็อกคุณไม่ได้ล็อกมอคุณล็อกที่คณะว่าอยากได้คณะที่ตรงใจ
ไหนก็ได้ อืมอืมม ม มไม่ล็อกเลย
อ่าประมาณนี้โอเคก็คือมหกคุณเตรียมตัวที่แพทหนึ่งก็คือคณิตศาสตร์คุณเตรียมคณิตศาสตร์เตรียมแกะเตรียมภาษาอังกฤษแล้วก็เตรียมเชื่อมโยง พอเตรียมตัวเสร็จปุ๊บ คุณบอกแล้วคุณเดี๋ยวผมท่องสคริปต์ตัวเองก่อน บอกเหตุผลแล้วทบเตรียมตัวแล้วอ่ะเอ้ยมันต้องถึงเวลาต้องจบแล้วนี่เอ้ยยังไม่ถึงเวลาต้องจบต้องเปิดคะแนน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 เอาเอาเป็นว่าเอาคะแนนที่คุณใช้ในการเข้าเข้าจุฬาคุณเข้าได้แอดหนึ่งแอดสองครับ
เอ่อแอดหนึ่ง
แอดหนึ่งแอดหนึ่งใช้อะไรครับ
มัน แกดสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แพทหนึ่งหกสิบเปอร์เซ็นต์
แกดสี่สิบ แพทหนึ่งหกสิบ แกดสี่สิบของคุณเนี่ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณคุณได้ แกดเท่าไหร่ครับ เต็มสามร้อย
สองร้อยห้าสิบเออเต็มสามร้อยนะสองร้อยห้าสิบ
สอง สองร้อยห้าสิบมีแบ่งมีแบ่งเชื่อมแบ่งไทยไหมเอ้ยไม่ใช่เชื่อมกับอังกฤษไหม รู้รู้พอรู้ไหม
อ่าอ่าแบ่งแบ่งแบ่งก็ได้แบ่งก็ได้ ไอ้ แกดไทยอ่ะร้อยห้าสิบแล้ว
แปลว่าแกดอิงก็ร้อยหนึ่งประมาณนี้
แกดอิงร้อยหนึ่งพอดี
พอดีโอ้โอเคส่วน แพทหนึ่งคุณได้เท่าไหร่ครับ
เอ่อร้อยหกสอง
แพทหนึ่งได้ร้อยหกสอง โอ้ใช้ได้นะเนี่ยของผม ผมร้อยสี่สิบหกเอง อันนี้ตอนตอนเตรียมตัวช่วงที่แบบโคช่วงที่มัน
เอ้า
สองเดือนสุดท้ายสามเดือนสุดท้ายไอ้ช่วงที่แบบต้องโหมแล้วอะเพื่อแบบว่าเตรียมตัวให้ให้ให้ติดเลยเนี่ย คุณเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ช่วงนั้น พยายามเน้น reading มากขึ้น กับคณิตไง
ก็คือเน้น
เพราะว่าไอ้ก่อนที่มันสองสามเดือนสุดท้ายอะ
ว่าเชื่อมเชื่อมโยงเก็บได้แล้วใช่ไหมฮะ
ทำแกดเชื่อนไปเยอะประมาณนึงครับ
ก็คือช่วงที่ยังเรียนอยู่เนี่ยคุณเก็บเก็บเชื่อม
ก็เลยปล่อยเลย ใช่
คิดว่าเชี่ยวแล้วก็เลยหลังจากนั้นเอาเวลาที่เหลือมาเก็บอิงกับแพทหนึ่งจนเชี่ยว
ใช่ อิงกับแพทหนึ่งก็อืมก็ไม่ได้เชี่ยวขนาดนั้นอ่ะแต่ก็พอไปรอดได้
พอไปรอดได้โอเค ก็คะแนนรวมเต็มสามหมื่นเขาคิดของคุณคิดเป็นสามหมื่นป่ะหรือคิดเป็นอะไร
มันคิดมันคิดมันเต็มร้อยไม่ใช่แอดหนึ่ง
ไม่รู้ของผมเต็มสามหมื่นเนี่ยผมผมเข้าแอสสอง
อู้ มันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะเต็มร้อยคุณได้เท่าไหร่ครับ
อุ้ย
รวมมารวม
คำนวณแป๊บมันคิดยาก ไอ้ถ้าเต็มร้อยมันได้หกสิบห้าจุดเจ็ดสาม
เต็มร้อยเนี่ยคุณได้หกสิบห้าจุดเจ็ดสามถูกไหมครับ
ใช่
โอ้ เก่งอ่ะ
เฮ้ยเกิน
โอ้จริงพอตัวหกสิบห้าจุดเจ็ดสามก็คือเอางี้เอางี้เอางี้ผมจะสรุปแล้วกันเข้าสู่ช่วงสรุปช่วงสรุปนะคุณอยากเข้าคณะนี้ก็เพราะว่าคุณอยากมีสภาพทางการเงิน คุณอยากจะทำธุรกิจว่างั้น
ใช่
การเตรียมตัวมสี่มห้าคุณตั้งใจเรียนในห้องก็ระดับหนึ่งแต่ว่าคุณเบื่อวิชาวิทยาศาสตร์คุณก็เลยจะมาทางนี้เพราะว่าด้วยความที่ใจของคุณมี passive income อยู่ในใจอยู่แล้วคุณก็เลยเตรียมตัวเป็น แกดเชื่อม แกดอิง แพทหนึ่งช่วงมหกเนี่ยคุณเก็บ
ใช่
แกดเชื่อมแล้วก็พอถึงเวลาที่ช่วงที่แบบว่าสามเดือนสุดท้ายสี่เดือนสุดท้ายเนี่ยคุณก็มาเก็บ แกดอิงกับ แพทหนึ่งเรื่อยๆแต่คุณก็เก็บ แกดอิง แพทหนึ่งตลอดแต่ช่วงนี้คุณจะเข้มข้นมากๆแล้วก็สอบคุณได้ไปรอบรอบหนึ่งรอบสองไหม
ได้ทำอะไร ไม่ขี้เกียจอีกส่วนหนึ่งคือมันรับน้อยมันรับน้อยมาก
คือรับน้อยก็เลยคิดว่าเอาเวลาที่จะเตรียมอันนี้ไปรอบสองอ่ะเราพุ่งรอบสามเลยเพราะใจของเรามันมุ่งถูกไหมครับ
เออ ช่างแม่ง เออ ขี้เกียจทำด้วย เออแพทหนึ่งต้องการตัวผมครับ
โอ้ นี่เรามีคำคมนะฮะวาโยเขามีคำคมว่าแพทหนึ่งต้องการตัวผม ผมจะพูดอะไรเนี่ย ใครที่อยากจะดูต่อครับ กด subscribe คลิปนี้ไว้ ใครที่อยู่ทีมวาโยครับ คณะนี้สาขานี้ไม่ว่าจะเป็นปีนี้หรือคนที่เป็นเด็กหกห้าหกหกแล้วมีความฝันที่อยากจะเข้านะครับ กดไลค์เลยครับ กดไลค์ กดไลค์ให้วาโย รวมถึงใครที่มีข้อสงสัยครับ เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะตอบแล้วก็อันไหนที่ผมไม่รู้ วาโยจะเป็นคนตอบ วาโย ส่วนใครที่อยากดูคณะอื่นสาขาอื่นมออื่นครับผม คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยครับ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทำอะไรก็ได้ แล้วแต่เลยครับผม เพราะว่าผมชอบหมด ขออย่างเดียวอย่า dislike ครับผม อย่า report แค่นี้เป็นพอครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้วาโยอยากจะบอกลา แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆยังไงบ้างครับผม
ก็ สู้ๆนะก็เต็มที่ในแบบที่ตัวเองไหวอย่าฝืนกันไป อืมก็มีแค่นี้แหละมันไม่มีอะไรมาก
โอเคครับผม
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้รายการติดได้ไง อี พี สอง ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ โอ้ยชอบตัวเอง